ท่านผู้ชมครับมาสู่ช่วงคอลัมนิสต์ของรายการเจาะใจนะครับวันนี้คอลัมนิสต์ของเราเป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับและเรื่องที่เราจะคุยก็คือเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยในวงการเกษตรซึ่งจะทำให้เกิดผลิตผลที่ดีขึ้นในเวลาที่น้อยลงด้วยต้นทุนที่น้อยลงนั่นที่เขาเรียกกันว่า Smart Farming นั่นเองนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคือผู้ผลิตโดรนเพื่อการเกษตรน้องใหม่ที่ชื่อว่าศักดิ์สยามเมเกอร์โดรนนะครับรายการเจาะใจขอต้อนรับคุณใหญ่ศิวพงศ์บุญสาลีกรรมการผู้จัดการบริษัทศักดิ์สยามลิสซิ่งจำกัดมหาชนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรารู้จักโดรนแล้วล่ะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ใช้โซเชียลก็เห็นว่ามีคนเอาโดรนไปถ่ายภาพถ่ายอะไรส่วนมากจะใช้ในการทำรายการทำคอนเทนต์ต่างๆแต่วันนี้โดรนจะถูกใช้ในการเกษตรเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีกว่าเดิม มารู้จักกันก่อนคุณใหญ่เป็นรุ่นที่2
ครับ
ใช่ไหมของศักดิ์สยามลิสซิ่งแต่เห็นบอกเรียน
ใช่ครับ
MIT มาเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้
ก็จริงๆแล้วผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ ก็เกิดและโตที่อุตรดิตถ์
ฮะ อุตรดิตถ์
ครับ แล้วพอชั้นมัธยมปลายก็ไปเรียนที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพญาไทจบม.6
ครับ ครับ
ก็ได้ทุนเล่าเรียนหลวงนะครับก็เลือกไปเรียนที่สหรัฐอเมริกา
ครับ โอ้นี่ต้องเรียนเก่งมากนะเนี่ย
ก็พอใช้ได้อยู่ครับ <laughs> ขอบพระคุณครับ
ใช้ได้ดีเลยแหละครับ ได้ทุนเล่าเรียนหลวงไปเรียนที่อเมริกา
ครับ ครับ
Massachusetts Institute of Technology
ใช่ครับ
top ของมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีของโลกเลยทีเดียว
ครับ
เรียนสาขาอะไรมาครับ
เรียนวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ครับ เรียนจบมาทำงานนะครับระยะแรกก็อยู่ที่บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
ฮะ เป็น engineer ก่อน
นะครับมาเป็น engineer จนกระทั่งเมื่อประมาณ
ฮะ
10 ปีที่แล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ก็ได้เวลาที่ควรจะต้องกลับมาที่บ้านนะครับมาสานต่อ
อ่า ฮะ
งานที่คุณพ่อคุณแม่ท่านได้เริ่มเอาไว้นะครับ
ฮะ ฮะในแง่ของการเป็นรุ่นที่2เราต้องมีภาระหรือมีพันธกิจจะต้องทำอะไรให้บริษัทแข็งแรงมั่นคงเติบโตมากกว่าเดิม
ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของธุรกิจ
ครับ
leasing นะครับก็คือจากภาพของความเป็นสินเชื่อนอกระบบ
ครับ อืม
นะครับ อันนี้มันถูกเปลี่ยนไปนะครับ กลายมาเป็นธุรกิจ non bank ที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
ครับ ธุรกิจก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับมาตรฐานใหม่ที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการแข่งขัน
ฮะ
ถ้าเราปรับตัวไม่ทัน
ครับ
สาขาเรายังน้อย ลูกค้าเรายังน้อย เราจะถูกก็เรียกว่า แรงกดดันนะครับจากการแข่งขันและทำให้อยู่กันยากขึ้น
เห็นบอกมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในพันธกิจโดยตัวคุณใหญ่เอง
ครับ
ก็คือการมองไปที่สังคมไม่ได้มองเฉพาะผู้ถือหุ้น
หลังจากที่มาปรับและเปลี่ยนบริษัทจนกระทั่งมันเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปได้เมื่อปลายปี 2563 ผมก็มาคิดว่าการทำกิจการเนี่ยถ้าคิดกันแบบง่ายๆก็คือมันเป็นการเพื่อ
ครับ ครับ
maximize profit ก็คือสร้างกำไรสูงสุดนะครับให้กับเจ้าของนะครับ
ครับ ฮะ
ต่อมาพอมาเป็นบริษัทมหาชนนะครับ
ฮะ
ในตลาดหลักทรัพย์ เราก็จะต้องนึกถึง owner นึกถึงเจ้าของที่เป็นผู้ถือหุ้นอื่นๆนึกถึง
ครับ
stakeholder หรือว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ครับ
ซึ่งก็ได้แก่ลูกค้าได้แก่พนักงานนะครับแต่ทีนี้ถ้าจะไปถึงจุดที่มันไกลกว่านั้นผมก็คิดว่ากิจการควรจะต้องสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะครับซึ่งจะเป็นกิจการที่มีคุณค่าแล้วก็มีความยั่งยืน
ผู้ที่เรามองใช้คำว่าสังคมของเรา ส่วนใหญ่คือเกษตรกรเลยใช่ไหมครับ
คือประชาชนส่วนใหญ่ ของประเทศเนี่ยเป็นคนที่มีอาชีพนะครับอยู่ใกล้ชิดหรือว่าผูกพันอยู่กับ การทำการเกษตรนะครับก็คิดว่าอยากจะทำอะไรที่มันจะช่วยลดต้นทุนนะครับในการดำเนินชีวิตในการทำอาชีพให้กับเขา
ครับ นั่นคือที่มาของบริษัทที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือศักดิ์สยามเมเกอร์โดรน
ครับ
คุณใหญ่ไปมองเรื่องโดรนยังไงถึงจะมาอยู่กับเกษตร
ผมมีโอกาสได้พบกับคุณประพังกรโชคทวีชัยเจริญเขาเป็นคนที่มีความรู้เรื่องโดรนนะครับโดยเฉพาะเรื่องโดรนเกษตรเนี่ยดีมากๆคนหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
เรามีความตั้งใจมีอุดมการณ์ที่เหมือนกัน
ครับ
ก็คืออยากจะใช้โดรนสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เรามีเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้กับคนให้ได้มากที่สุดเราก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็มาชวนกันเปิดบริษัทศักดิ์สยามเมเกอร์โดรนขึ้นมา
ศักดิ์สยามเมเกอร์โดรนเนี่ย นำเข้าโดรนมาใช้งานหรือยังไงฮะหรือสร้างในไทยเลย
ครับเป็นโดรนที่ผลิตขึ้นมาในประเทศไทยนะครับแล้วก็เราจะทำโดรนเพื่อการเกษตรแบบครบวงจร
โอ้ ฮะ
คือทั้งผลิตทั้งจำหน่ายนะครับมีการซ่อมบำรุงนะครับมีการฝึกอบรมนักบินโดรน
ฮะ ฮะ
นะรวมถึงการให้บริการฉีดพ่นด้วยโดรนนะครับ
อันนี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจง่ายๆเลยสมมุติมีบริษัทรถไถ ผมจะเช่ารถไถก็ได้
ใช่ครับ
ผมจะซื้อรถไถมาเป็นของผมแล้วเวลาเสียไปซ่อมที่คุณก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
แต่นี่คือโดรนวันหนึ่งเราใช้ควายในการทำนา ก็เริ่มมีรถไถ
ครับ
ต่อไปรถไถเป็นเรื่องปกติวันหนึ่งข้างหน้าโดรนก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับวันนี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
มันเริ่มต้นขึ้นแล้วสมมุติผมจะซื้อผมบินไม่เป็น
ครับ ครับ
สอนด้วย
สอนให้หมดครับถ้าสอนแล้วคุณยังบินไม่เป็นเราไม่ขายโดรนให้นะครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวไปตกใส่หัวใคร
เพราะเราต้องการที่จะให้คุณเอาไปใช้ได้อย่างดีที่สุดนะครับใช้ให้เกิดประโยชน์
เราให้บริการมานานแค่ไหนแล้วครับ
เริ่มทำงานกันจริงๆก็หลังปีใหม่เนี่ยนะครับปีนี้นะครับ
ปีนี้65นี่นะฮะ
แต่ว่าตอนนี้เราสามารถผลิตโดรนนะครับได้เริ่มจำหน่ายแล้วนะครับทีม
ครับ
ที่จะมาให้บริการฉีดพ่นก็เริ่มความเพียรเริ่มใหญ่แล้วแอปพลิเคชันที่จะให้บริการในการเรียกใช้โดรนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ
ครับก็เริ่มแล้ว เพราะมันต้องมีแอปพลิเคชันในการควบคุมมันใช่ไหม
ถูกต้องแอปพลิเคชันหมายถึงแอปเรียกใช้โดรนนะครับนักบินโดรนก็มาลงทะเบียนกับเรา
อ๋อ
ชาวบ้านก็มาเรียก
โอเคเดี๋ยว ไอแอปควบคุมโดรนมีแล้วแต่แอปที่คนธรรมดาอยากจะแบบ
ครับ
กดเรียกกดใช้
ครับ
กำลังจะม
กำลังจะมีในเดือนนี้แหละครับ
ีกี่ขนาดอะไรใช้งานยังไงบ้างครับ
ก็เล็กที่สุดนะครับที่เห็นว่าได้ประโยชน์ก็คือขนาด ตั้งแต่ 10 ลิตรขึ้นไป ขนาดกลางๆก็ประมาณ15 ลิตรนะครับถ้าเริ่มใหญ่ขึ้นก็คือประมาณ
ฮะ
20 ลิตรถึง 30 ลิตร
นี่คือกำลังยกนะครับขนน้ำขึ้นไปได้10 ลิตร
ครับ
15 ลิตร20 ลิตร
ถ้าฉีดพ่นก็ประมาณ5 ลิตรต่อไร่นะครับ อย่าง 10 ลิตรก็ฉีดพ่นได้ประมาณ 2 ไร่
เล่าให้ฟังหน่อยครับโดรนมันมาช่วยอะไรยังไงได้บ้างที่บอกว่ามันเป็นสิ่งที่กำลังจะทำให้ กำลังการผลิตสูงขึ้นต้นทุนต่ำลงเวลาน้อยลง
ก็คือมันลดต้นทุนค่าปุ๋ย อย่างข้าวเนี่ยก็ฤดูกาลหนึ่งก็ลดได้ไร่ละ1,000ถ้าเป็นอ้อยนี่ไร่ละ 2,000 นะ
โอ้
เพราะว่ามันเปลี่ยนจากการให้ปุ๋ยเม็ดนะครับมาเป็นการให้ปุ๋ยทางใบนะครับเราให้บ่อยขึ้นหน่อย
ฮะ ฮะ
แต่ว่าพืชมันนำไปใช้ได้ตรงเวลาและทันเวลา
หนึ่งลดต้นทุนปุ๋ย
ต้องปุ๋ยนี่เห็นได้ชัดมากนะครับลดต้นทุนเรื่องค่าจ้างแรงงานคน
ฮะ ครับ
เพราะว่าค่าจ้างแรงงานเดี๋ยวนี้แรงงานหายาก ถ้าจะฉีดปุ๋ยสัก100 ไร่เนี่ยอาจจะต้องใช้คน 3 คนถึง 5 คนให้เสร็จใน
ครับ
1 วัน
ฮะ
ค่าจ้างก็แพง
ค่าจ้างก็แพงโดรนถูกกว่า
โดรนถูกกว่านะครับนี่แล้วก็ถ้าอย่างมันเกิดปัญหานะครับ เช่นมีแมลงศัตรูพืชมาลงนะครับโดรนนี้จะช่วยได้มากเพราะมันทำงานเร็วกว่าคนเยอะนะครับเร็วกว่าคน 5 เท่า
ความสามารถความเร็วของมันวันหนึ่งได้กี่ไร่
วันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นโดรนขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ของผมนะฮะจะทำได้ประมาณ100 ไร่
หนึ่งมันเร็วสองมันแม่นยำเห็นบอกด้วยระบบ
ครับ100ไร่
GPS เนี่ยมันลงที่เรากำหนดเป๊ะๆ
ครับก็ฉีดพ่นแม่นยำนะครับแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับน้ำหมดตรงไหนมาเติมน้ำเสร็จปุ๊บมันก็ไปบินต่อตรงจุดนั้น
ครับ ครับ
โดรนไม่ขี้โกง
โดรนไม่ขี้โกงว่าหลอกว่าไปฉีดแต่ไม่ฉีด
นะครับ ไม่แอบขี้เกียจ โดรนไม่ขี้โกงไม่แอบขี้เกียจนะครับ
หนีกลับมาแล้วอะไร ไม่ขี้เกียจไม่ขี้โกง
ครับ ครับเพิ่มผลผลิตนะครับก็คือเปลี่ยนจากการให้ปุ๋ยเม็ดมาให้ปุ๋ยทางใบ
อ่า ครับ
นะครับถ้าเป็นข้าวหรือเป็นอ้อยเนี่ยผลผลิตมันจะได้เพิ่มขึ้นมาสัก 20% ถึง 30% ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็จะสร้างรายได้
ฮะ
คือเกษตรกรที่เขาซื้อไปเนี่ยนอกจากเอาไปใช้ในไร่นาของตัวเองแล้ว
ครับ
ยังเอาไปรับจ้าง
รับจ้างได้ด้วย
ให้กับศักดิ์สยามเมกะโดรนหรือว่าจะรับจ้างบินให้กับเพื่อนบ้านเขาก็ได้นะครับ
อ่า
หรือคนที่ไม่มีไร่มีนาก็อยากจะมีอาชีพเป็นนักบินโดรน
อ่า
ก็ มาผ่อนโดรนหรือมาซื้อโดรนไปแล้วก็เอาไปบิน
ก็คือผมรับจ้างพ่นทุกอย่าง
ใช่ครับ
ตามที่คุณต้องการผมเป็นนักบิน
ใช่ครับและเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดีมากนะครับ
โดรน อ่าอ่า
คือถ้าตัดสินใจซื้อโดรนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนนะครับคุณจะผ่อนโดรนได้หมดอย่างสบายๆ
ฮะ
ชุดเล็กก็ 200,000 กว่าบาทนะฮะถ้าชุดใหญ่เนี่ยก็
ครับหลักแสน
400,000
อายุใช้งานนานไหมครับเท่าที่เราเคยทดลองหรืออะไรมัน
ตัวลำมันเนี่ยอยู่ได้ 7-8 ปีนะครับไม่เป็นปัญหาแต่วัสดุสิ้นเปลืองจริงๆก็คือแบตเตอรี่นะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อย
อ๋อโอเค อ่า ครับ
อาจจะทุกปีหรือว่าทุก 2 ปีต้องเปลี่ยนชุดหนึ่ง
ผลตอบรับเท่าที่เราเริ่มเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างชาวนาหรือเถ้าแก่อ้อยที่เขามี นาหรือไร่อ้อยประมาณสัก100 ไร่ขึ้นไปเขาบอกอู้ถ้าบินอย่างนี้นะ ประหยัดค่าปุ๋ยไปได้เอาแค่ค่าปุ๋ยเนี่ยปีหนึ่งผมก็คุ้มแล้วบางทีมาแอบดูเราบินโดรนให้กับลูกค้าอยู่ใช่ไหมครับสำหรับเดินมาหาซื้อเลย
อ่า ครับ เราเริ่มที่จังหวัดไหนครับ
อุตรดิตถ์ครับ
ฮะ
ศักดิ์สยามเมกะโดรนนี้ตั้งอยู่ที่อุตรดิตถ์แล้วก็จังหวัดที่อยู่รอบๆก็คือสุโขทัย
ฮะ ครับ
พิษณุโลกครับตอนนี้ก็เริ่มให้บริการครับ
ครับ แปลว่าต่อไปมันจะเหมือนรถยนต์ใช่ไหมครับจะมีศูนย์ในจังหวัดต่างๆเผื่อโดรนผมเป็นอะไรขึ้นมาหรือผมจะติดต่อก็ใช้ศูนย์จังหวัดนั้น
ใช่ครับเรากำลังจะขยายเครือข่ายของตัวแทนจำหน่ายนะครับรวมถึงเครือข่ายของนักบินนะครับนักบินโดรนที่จะมาอยู่ในเครือข่ายของเราครับอีกหน่อยก็หลายๆจังหวัดละครับที่เราพร้อมที่จะให้บริการ
ครับ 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 มันต้องขออนุญาตใช่ไหมเดี๋ยวนี้บินโดรน
ครับจะต้องขออนุญาตจากทางกสทช.นะครับแล้วก็ขออนุญาตจากทางกรมการบินพลเรือนแต่เราจะจัดการให้ลูกค้าทั้งหมด
ครับ เราจะดูแลให้ถูกต้องตามระเบียบของรัฐทุกประการเพราะว่าโดรนมันมีการควบคุมด้วยคลื่นวิทยุ
ใช่ครับ
นะฮะก็ต้องขออนุญาตกัน
ครับ
สุดท้ายครับนี่คือเทคโนโลยีที่วันหนึ่งในข้างหน้าอีกไม่กี่ปีเราอาจจะเห็น เกษตรกรใช้เป็นเรื่องปกติเหมือนรถไถเหมือนอะไรต่างๆก็ได้
คือมันทุ่นแรงนะครับมันทุ่นแรง
ผมว่าจีนญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเนี่ยอาจจะใช้กันมานานแล้ว
โอ้โหจีนนี้น่าจะใช้กันเยอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตนะครับราคามันน่าจะถูกลงเพราะเราจะใช้ของที่ผลิตขึ้นได้ในประเทศมากขึ้น
ครับ ฮะ
ครับ
ก็ฝากเกษตรกรทุกท่านไว้นะครับนี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจและก็เป็นทางเลือกแห่งอนาคตด้วยนะครับขอบคุณคุณใหญ่ครับคุณศิวพงศ์ บุญสาลีครับขอบพระคุณมากนะครับกับความรู้ครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เจาะใจหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ตอนแรกอยากจะทำเป็นร้านร้านหนึ่งให้เป็นคนสูงอายุหมดเลย แต่เขาบอก
เท่อะ
โอ้อย่าเลยลุงจำไม่ได้แล้วตัวเลข <chuckles> ตอนที่ลุง อายุน้อยอยู่ลุงทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยให้เขามาเป็นพนักงานต้อนรับแบบนี้ค่ะ
อ๋อเท่เท่
แล้วก็แต่ก็คือแบบจำชื่อโดนัทไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเหมือนมา เขาบอกว่าโอ้ผมมีความสุขมากเลยแต่บางทีก็มีคุณตาคุณยายเป็น สามีภรรยากันก็มางอนกันที่ร้านอะไรอย่างเงี้ย นี่ลูกค้าฉันเธอมาแย่งอะไรแบบนี้ค่ะน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ
อ่า